สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมานำเสนอข้อคิดจากหนังสือ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง โดย The Money Coach หรือคุณจักรพงษ์เมฆพันธ์กันนะคะ หนังสือเล่มนี้จะเป็นประตูบานแรกสำหรับคนที่สนใจเรื่องการเงิน และอยากที่จะควบคุมอนาคตทางการเงินของตัวเอง เนื้อหาในหนังสือเน้นไปที่การควบคุมประเด็นสำคัญในเรื่องการเงินส่วนบุคคล และให้หลักคิด หลักปฏิบัติอย่างง่าย เพื่อให้ผู้อ่านสามารถเริ่มต้นได้ทันทีที่อ่านจบแต่ละบท มากกว่าที่จะลงลึกรายละเอียดที่มีความซับซ้อน สิ่งที่คุณจะได้รับจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ หนึ่ง ความรู้ทางการเงินที่ถูกต้องสำหรับผู้เริ่มต้นศึกษา สอง แนวคิดและวิธีการในการจัดการการเงินส่วนบุคคล พร้อมแนวทางปฏิบัติ สาม การจัดทำงบการเงินและการวางแผนเพื่อบริหารสภาพคล่อง สี่ หลักคิดและแนวทางในการวางแผนการเงินก่อนก่อหนี้ ห้า การวางแผนเพื่อจัดการความเสี่ยงและภาษี หก วิธีการหาไอเดียสำหรับงานที่สอง อาชีพที่สาม และธุรกิจที่สี่ของคุณ เจ็ด การจัดการเงินออมและแผน เอ บี ซี สู่อิสรภาพการเงิน แปด การใช้พลังทวีเพื่อสร้างแผนเกษียณเร็ว เก้า หลักคิดคุณภาพการเงินที่ดีเพื่อต่อยอดสู่อิสรภาพการเงิน สิบ หนังสืออ่านเสริมเพื่อเรียนรู้ในระดับก้าวหน้า และนี่ก็คือ ยี่สิบ ข้อคิดจากหนังสือ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง ข้อหนึ่ง คนเราจะมีจุดสะกิดใจให้หันมาสนใจเรื่องการจัดการการเงินอย่างจริงจังเสียที ส่วนมากจะเกิดจากเรื่องร้ายเช่น สูญเสียเสาหลักครอบครัว บ้านโดนยึด ครอบครัวล้มละลายเป็นต้น และมันจะดีกว่าไหม ถ้าเราเริ่มจัดการกับเงินก่อนที่เรื่องร้ายเหล่านั้นจะเกิดขึ้น ข้อสอง การจะร่ำรวยนั้นไม่ใช่แค่หาเงินเก่ง แต่เราต้องจัดการกับการเงินของเราให้ดีด้วย ซึ่งการจัดการนั้นหมายถึงการหา การเก็บ การควบคุมการใช้จ่าย และการนำไปต่อยอดให้เกิดดอกผลที่ดีกว่า ข้อ สาม เราต้องมีเป้าหมายชีวิตก่อน ว่าเราอยากมีชีวิตแบบไหนที่เราจะมีความสุข จากนั้นค่อยมาดูว่าชีวิตแบบนั้นต้องมีเงินเท่าไหร่จึงจะพอ ซึ่งนั่นคือเป้าหมายการเงินของเรานั่นเอง ข้อ สี่ การจัดการการเงินต้องรู้สองเรื่อง คือสภาพคล่อง หมายถึงเงินสดเข้าออกในแต่ละเดือน และความมั่งคั่ง หมายถึงการสะสมสภาพคล่องไว้ในรูปแบบทรัพย์สินต่างๆ เราจะไม่มีทางมั่งคั่งได้เลย ถ้ายังจัดการสภาพคล่องไม่ได้ ข้อ ห้า หาได้มากไม่ได้แปลว่าจะมั่งคั่ง ถ้าหากเงินที่หาได้ยังน้อยกว่าเงินที่ต้องจ่ายออกไป คนรายได้เดือนละ หนึ่งแสน แต่ค่าใช้จ่ายเดือนละ สองแสน ถือว่ามีสภาพคล่องแย่กว่าคนรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่น แต่มีค่าใช้จ่ายเดือนละ เก้าพัน เพราะคนหลังยังมีเหลือเดือนละ หนึ่งพัน แปลว่าสภาพคล่องเป็นบวก ข้อ หก สิ่งแรกที่ต้องทำคือ งบการเงินส่วนบุคคล คือทำรายการแสดงเงินเข้าออกในชีวิตแต่ละเดือน รายรับ รายการเงินเก็บ รายจ่ายเท่ากับเงินเหลือ เฉพาะรายจ่ายให้แยกออกเป็นรายจ่ายประจำ จ่ายทุกเดือน ไม่จ่ายไม่ได้ เช่น ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ กับรายจ่ายตามการใช้ชีวิต เช่น กิน ดื่ม ช้อปปิ้ง ข้อ เจ็ด อีกสิ่งที่ต้องทำคือ รายการทรัพย์สินเปรียบเทียบกับหนี้สิน อย่าปล่อยให้ชีวิตมีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินนานเกินไป ข้อ แปด เรื่องเก็บเงินนั้นเริ่มได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ไม่ต้องเก็บครั้งละมากๆก็ได้ แต่ขอให้เก็บอย่างสม่ำเสมอ ข้อ เก้า หนี้มีได้แต่ต้องไม่เกินกำลังจนกระทบสภาพคล่อง และหนี้ที่น่ากลัวที่สุดคือหนี้ประเภทใช้ก่อนผ่อนทีหลัง เช่น ซื้อสินค้า ผ่อน หกถึงยี่สิบสี่ เดือนไปเที่ยวต่างประเทศ ผ่อน หก เดือน ข้อ สิบ การเลือกสินค้าของที่มีภาระผ่อนยาว ห้ามซื้อ เพราะจะเอาของแถมหรือผลประโยชน์ระยะสั้น เช่นได้สิทธิทางภาษี หมายถึงได้สิทธิปีเดียว แต่กระทบสภาพคล่องไป สิบ ปี แต่ควรซื้อเพราะผลประโยชน์จากการใช้งานเท่านั้น ข้อ สิบเอ็ด ซื้ออะไรอย่าลืมนึกถึงค่าใช้จ่ายที่จะตามมาด้วยว่ากระทบกับสภาพคล่องไหม เช่น ซื้อรถจะมีค่าน้ำมัน ค่าซ่อม ข้อ สิบสอง การซื้อของด้วยเงินเก็บแบบที่คนสมัยก่อนทำจึงเป็นการซื้อที่ปลอดภัยและไม่กระทบกับสภาพคล่อง แต่คนสมัยนี้ไม่ค่อยทำแล้ว เพราะกระแสบริโภคนิยมกับความอยากได้ ข้อ สิบสาม หนังสือบอกตัวอย่างของทางเลือกในการลงทุน หรือการเตรียมตัวเพื่อลดความเสี่ยงทางการเงินไว้หลายอย่าง ไปอ่านและเลือกทำตามอันที่เหมาะกับตัวเรา เพราะแต่ละคนมีเงื่อนไขไม่เหมือนกัน ข้อ สิบสี่ เมื่อเราเตรียมพร้อมสำหรับเจอเรื่องร้ายๆ เราจะพบแต่เรื่องดีๆ ข้อ สิบห้า ออกแบบชีวิตหลังเกษียณได้เลยตั้งแต่วันนี้ ยิ่งเริ่มต้นไวจะยิ่งมีเงินเก็บเมื่อถึงวันเกษียณ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือเราจะมีรายได้อะไรอีกไหมเมื่อเกษียณ ชีวิตวัยเกษียณต้องใช้จ่ายอะไรบ้าง และวางแผนออมเพื่อให้ได้ตามที่ต้องการ ข้อ สิบหก อย่ามีหนี้หลังเกษียณ เพราะนั่นคือนรกที่แท้จริง และหนี้ที่จะเกิดได้หลังเกษียณ คือหนี้บริโภคทั้งนั้น ซึ่งไม่ใช่สิ่งจำเป็นเลย เพราะ รถ บ้าน ทรัพย์สินหลักๆ ควรจะหมดภาระและได้มาเป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้ว ลูกก็เรียนจบ รับผิดชอบตัวเองได้แล้วเหมือนกัน ข้อ สิบเจ็ด หนังสือบอกวิธีคำนวณการเก็บเงินสำหรับการเกษียณให้ด้วย ซึ่งข้อมูลอันนี้ดีมากๆ ทุกคนควรทำตามตั้งแต่วันนี้ สิบแปด ทุกคนมีรายได้เสริมได้ อย่าปล่อยให้ชีวิตมีรายได้จากทางเดียว เพราะมันเสี่ยงมากที่สุด สิบเก้า หาทางสร้าง Passive Income จากทรัพย์สินที่ทำรายได้ให้เราได้ เช่น อสังหาริมทรัพย์ หรือที่เปล่าก็ได้ ค่าลิขสิทธิ์ ดอกเบี้ย ปันผล และอื่นๆ เป็นต้น ยี่สิบ อย่ามองแค่เงินระยะสั้น ให้โฟกัสที่รายได้ระยะยาว เรื่องการเงินส่วนบุคคล ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า ส่วนบุคคล แปลว่า เราไม่ควรเอาเงินของเราไปเป็นภาระกับใคร และไม่ให้ใครมารบกวนเรา เราทุกคนต้องรับผิดชอบเรื่องการเงินของตัวเอง เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เพื่อชีวิตอนาคตที่ดีกว่า อ่านแล้วต้องทำตาม รับรองว่าจะได้ผลที่ดีจริง ถ้าอ่านรวดแล้วไม่ทำอะไรก็จะไม่ได้อะไรเลย และนี่ก็คือข้อคิดส่วนหนึ่งจากหนังสือ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง ขอบคุณบทสรุปจาก Trick of the Trade ขอบคุณค่ะ